เสร็จเรียบร้อยครับ มีตัวไหนให้ช่างนิวดูอีกไหมนี่ เพื่อไหนๆก็มาแล้ว อุ้ยบะเตอ นี่เตรมวยนี่ นี่ เห็นไหมน็อตอยู่ในเบาะ <coughs> นี่ใช่ตัวนั้นไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่ เกลียวธรรมดาดิ อ๋อนี่ล่ะ อันนี้มันอยู่แค่นี้เหรอ ไอ้ตรงนี้ล่ะ เนี่ย อ๋อใส่ที่หลังได้ฮะ เสร็จแล้วล้างน้ำแฟบเลยเด้อ ดูว่าจะมีซึมอีกไหม โรเวนอะนี่เตะ
เบะ
เบะ เตก นี่น็อตตัวหนึ่ง เฮ้ มีอันสั้นอันหนึ่งดิ ผมเป็นคนถอด ฮะ
สั้นใส่ เป็นเกลียวสกรู แค่นี้เลย
มีน็อตสั้นอันหนึ่งเดี๋ยวอยู่ในเบาะนั่นแหละ
อ๋อเลยดิ
เย่
ไม่เหลือสักตัว
หายไปไหนอ่ะหล่นไว้ข้างหลังหรือเปล่า
ใส่หมดแล้วนะ
ฮะ ถอดไม่ถอดเอาตัวนี้ใส่อะไรกันนะ ตัวนี้
ยาว
ฮะ
มันยาวมันเป็นน็อตสั้น
มันมีน็อตสั้นตัวหนึ่งดิ
ใส่
อันนี้มันเป็นเกลียวเหมือนกันตัวนี้แหละ เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย
เอาข้าง
ฮะ เรียบร้อยครับวันนี้ ช่างบอกกินหมูแล้ววันนี้ มาสับสายให้แค่เส้นเดียวครับ ช่างนิว สับสายแล้วก็ใส่ เขาเรียกว่ากากบาท control นี่ เปลี่ยนกากบาท control ครับตัวนี้ แต่ชุดปั๊มนี่มันเป็นของใหม่เนี่ยผมสั่งมา ของใหม่แต่ว่า ชุด ข้างบนมันยังไม่รั่วครับก็เลยไม่เปลี่ยนครับ ใครที่หาไว้ ใช้งานก็ สอบถามได้นะครับผมขายต่อ 3,000 นะ ซื้อมา 3,500 ครับ ใส่ ZX 120ได้ครับแล้วก็ EX 120ตัวปัญหาเลย EX 120รั่วบ่อยมาก EX 120นะครับ นี่ใครที่ปุ่มรั่วครับ จัดไปขาดทุนไป500เพราะว่าผมถอดเอากากบาทออกแล้วเนี่ย แต่กากบาทนี้ไม่ถึง500หรอก ประมาณ300กว่าบาท แต่ผมขาย 3,000 ครับตัวนี้ นี่ครับของใหม่เลยครับ EX ใครที่ปุ่ม control น้ำมันรั่วครับซื้อไปใส่ได้เลยครับ EX ZX ใครที่สนใจโทรมาได้ครับ 0883673447 นะครับ ไอตัว safety มันรั่วไหม ตัว safety control อะ
ไม่รู้มันรั่วจากข้างบนลงมาหรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้มันหยดจากข้างบนหรือเปล่า
ใช่ไหม
มันช่องเดียวกันนะ
อ๋อมันช่องเดียวกันบ่
ใช่ อันนั้นมันยาวไหม
ไหน
อะไรพี่
ขา
ขาเจ๊มาขามา
เดี๋ยวใส่ทีหลังได้เดี๋ยวทำใหม่ก่อน
ฮะ
มันตื้นเกินผมรองเท้าหล่นเดี๋ยวใส่เองครับใส่แต่นี่ก็ได้
อ๋อ ทำไมบ่
ครับ เชื่อมเหล็กเพิ่ม
เออตู้เชื่อมก็มีเนาะ มีไหมในนี้
เดี๋ยวยืมของตานี่น่าจะ ตื้นเกินรองเท้ามันหล่น
เอาอะไรใส่ทีนี้
เหล็ก12นะพี่เชื่อมใหม่
ครับ รับซ่อมรุ่นไหนบ้างครับ รับซ่อมรุ่นไหนบ้าง
ซ่อมรุ่นไหนบ้าง ไม่เอาโคมัสุกับแคท
โคมาสุมัดกับแคทไม่ซ่อม
ไม่ซ่อม
เอาแต่ฮิตาชิ
ไม่ซ่อมระบบไฟแต่ไฮดรอลิกซ่อมอยู่
อ๋อระบบไฟ อ๋อระบบไฮดรอลิกซ่อม
ไม่มีข้อมูล ก็เลยไม่ซ่อม
คือซ่อมแต่ระบบไฮดรอลิกครับ โคมาสุแคทฮิตาชิซ่อมระบบไฮดรอลิกหมดเลย ใช่ไหม
ฮะ
ซ่อมระบบไฮดรอลิกเลย โคมาสุกับแคทอะซ่อมไหม พวกปั๊มพวกอะไรเงี้ย
ซ่อม ซ่อม
ซ่อมครับแต่ระบบไฟไม่เอาครับ
ไม่มีข้อมูล
ก่อน
แต่ฮิตาชิได้ครับ แรงนะวะ ก็แรงเลยอะ ติดต่อได้ยังไงอะช่างนิว ติดต่อได้ยังไง เบอร์โทรอะไร
088 ครับ
ฮะ
088 362 1322 ครับ
อ๋อ ไปทั่วเนาะ
ก็แล้วแต่ว่าจะว่างหรือเปล่า
แล้วแต่ว่าจะว่างหรือเปล่าช่างก็อยู่สุรินทร์ครับ ก็ เนี่ยครับช่างนิวครับเป็นคน คันนี้ก็บอกได้เลยว่าช่างนิวทำทั้งหมดแหละตั้งแต่เครื่องเพ control แล้วก็ปั๊มนะครับ ระบบไฟ คันนี้สายไฟนี่เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะใช่ไหม คันนี้เปลี่ยนสายไฟแล้วด้วยเนาะ สายไฟนี่ยกแผงเลยนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยสายไฟคันนี้ ตอนนั้นซื้อมาถ้าจะ 8,500 มั่งสายไฟอ่ะ โอ้เดี๋ยวเอาไปเคาะให้ เอา ไปหมดแล้วครับทีนี้ ใส่ไม่ได้วะ งอเจ๊มาดันให้หน่อย ต้องดัน ฮะ เอา เข้าไปแล้วเนี่ย ได้ไหม แผงล่างแผงใต้นี่ สำคัญนะเนาะ
นั่นครับ
ถ้าไปลุยป่าลุยอะไรพวกกิ่งไม้มันไปโดนสายไฟขาดได้นะ ต้องมีนะครับ
ทำกันบ่อยแล้วครับ
ฮะ
ทำกันเยอะ
ใช่ ผมเห็น หลายๆคนถอดแล้วไม่ยอมใส่อ่ะ
อืม
ไม่ชอบใส่ มันมีความหมายนะครับ โอ้ เปรี้ย เปรี้ยเลย มันสำคัญนะครับ ไอ้แผงใต้เนี่ย บอกไว้เลย เวลาตีปงตีป่า พวกกิ่งไม้มันชอบ ตีพวกสายไฟข้างล่างได้นะขาด เพราะฉะนั้นเวลาเราถอดซ่อมถอดอะไรเสร็จแล้วต้องใส่คืนนะครับ อย่าถอดแล้วถอดเลยนะ เรียบร้อย ไปก็เป็นหน้าที่ของ ปักเกมแล้วล้าง เป็นไง คือกว่าเดิมมาฟังฝุ่น แน่นเลยวะ ขอบคุณมากครับ ก็
ขับรถมาตั้ง100 กว่าโล ให้มาสลับสายสองเส้นเนี่ย
ไม่มีอะไรให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ
อยากเห็นหน้าเฉยๆ <laughs>
<laughs>
เนี่ยถอดเองเนี่ย
ตายตาย แต่ตัวขามันทนเนาะไม่มีรั่วเลยนะ เพลอดขามันอะ เสร็จเรียบร้อย
สับไอ้ทุกอย่าง
โทรศัพท์แล้วตราเตรียม
มันลืมบอก
หรือบ่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ